สวัสดีจ้า มื้อนี้กะสิไปสวนสตรอเบอรี่เนาะ กะมารองท้องกันก่อนจ้า ก่อนออกเดินทาง คือกันกับของไทยเลยจ้า หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะจ้า ขึ้นรถแล้วจ้า ได้เวลาออกเดินทางแล้ว ฮอดสวนสตรอเบอรี่แล้วจ้า เอ้า คือบ่มีคน บ่แม่นเขาปิดบ่นี่ อย่าเด้อ อย่าเด้อ มาฮอดหม่องแล้วเด้นี่
พี่น้อง ข่อยมาฮอดหม่องแล้ว ข่อยเข้าไปบ่ได้ ข่อยได้เบิ่งแค่นี้แล้วพี่น้อง งืดหลาย
ย้อนโคโรนาเขาก็เลยปิดสวน โอ้ ข่อยงืด ไหนๆ ก็ได้มาแล้ว หาเบิ่งบักส้มแทนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกใหญ่แฮง
ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain, and now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and you pulled the rug.